สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว 9 งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้เราจะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่าง 3 ตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 14 บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 9 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 2 ปี 64 ก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 1 เดือน 2 ปี 64 1บวก4เป็น 5 5บวก0เป็น 5 5บวก5เป็น 10 10บวก7เป็น 17 17บวก1เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 17บวก2เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 17บวก9เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 39 เข้าเลข 9 นะครับ หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 เดือน 3 ปี 64 ก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 16 เดือน 2 ปี 64 2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก1เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 24บวก2เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6 24บวก9เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ73เข้าเลข3นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่2สำหรับงวด ต่อไปบางงวดผมจะ ข้ามนะครับเพื่อผมจะไม่บวก ให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ ผมข้ามไปงวดที่8เลยนะครับคืองวดที่1เดือน6ปี64ก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคือวันที่16เดือน5ปี64 8บวก7เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก4เป็น26 26บวก1เป็น27ก็จะได้เลขเด่น7 26บวก2เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 26บวก9เป็น35ก็จะได้เลขเด่น5ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ4 5เข้าเลข5นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่8ต่อไปงวดที่16เดือน6ปี64ก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคือวันที่1เดือน6ปี64 9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก5เป็น28 28บวก1เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 28บวก2เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0 28บวก9เป็น37ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ17เข้าเลข7นะครับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่9เอามาดูนะครับ ว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลงวดก่อนนั้นคือวันที่16มิถุนา9บวก0เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก7เป็น27 27บวก1เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 27บวก2เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 27บวก9เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ดังนั้นสูตรนี้ เราจะได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลข6เลข8แล้วก็เลข9นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ สำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างที่ได้นี้ผมก็ไม่อาจจะทราบว่ามันจะออกหรือไม่นะครับ เนื่องจาก ตัวเลขที่ได้ เป็น ผลบวกจากสถิติของงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าสนใจก็รอรับชมกันได้เลยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ